วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำเมนูน้ำพริกนะ ก็ จะมาทำน้ำพริกหมูตะไคร้นะ ก็ มีพริกแห้งนะ อันนี้พริกแห้งเราเอาไปคั่วแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปโขลกเอาไปตำ กระเทียม อันนี้โขลกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเจียวนะ ก็ตะไคร้ซอยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปเจียวเหมือนกันนะ แล้วก็หอมแดง ซอยแล้ว เอาไปเจียวเหมือนกันนะ แล้วก็จะมี หมูสับนะ ก็วันนี้ใช้หมูสับติดมันนิดๆนะ ก็ เดี๋ยวเราจะไป เจียวหอม กับ ตะไคร้ก่อนนะ เราจะเจียวหอมก่อนนะ ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนมากนะ ใส่ลงไปเลย เราจะเอาแค่พอเหลืองๆนะ จะไม่เอาให้มันกรอบนะ เดี๋ยวมันจะขมนะ ก็เราจะมา เจียวตะไคร้ต่อเลยนะ ตะไคร้นี่เราจะเจียวให้กรอบเลยนะ ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวขอเอาขึ้นเลยนะ ก็ ตะไคร้ที่เรา เจียวนะ ลงไป ตำเลยนะ ทำน้ำพริกนี่จะใช้เวลา นานนะ ใช้เวลานานในการทำ มันจะเยอะขั้นตอน เราโขลกไปเรื่อยๆนะ ใครจะเอาละเอียด ใครจะเอาให้ตะไคร้ละเอียดมากๆเลยก็แล้วแต่ความชอบนะ แต่ละให้พอ กัดโดนนะ ตะไคร้นะ ก็ นี่นะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่หอมแดงนะ ก็ใส่หอมแดงที่เราเจียวไว้นะลงไป เราจะเอาหมูสับลงไปโขลก กับน้ำพริกเลยนะ ก็ เราจะใส่น้ำมันไม่เยอะนะ ใส่น้ำมัน พยายามให้น้อยที่สุดเลยนะ อันนี้เรา ใช้น้ำมันที่ค้างกระทะนะ ก็ไม่เยอะนะ เราจะใส่กระเทียมลงไป ก็กระเทียมของเรา <coughs> กระเทียมของเราเหลืองแล้วนะ แล้วก็จะใส่ นี่นะ น้ำพริกที่เราโขลกไว้ลงไปผัดเลยนะ เราจะใส่น้ำลงไปนะ เราจะผัดไปให้แห้งเลยนะ จะค่อยๆผัดไปให้มันแห้งนะ เดี๋ยวอีกสัก ใส่น้ำตาลนะ ใครมีน้ำตาลปี๊บก็ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้นะ แต่นี้เราใช้น้ำตาลพร้าวนะ ก็ใส่ลงไป ใครชอบหวานมากก็ใส่มากนะ ไม่กินหวานมาก ใส่นิดนึง ใส่ ดอกเกลือนะนิดนึงนะ มีเกลือป่นก็ใส่เกลือป่นธรรมดาก็ได้นะ ก็ จะใส่น้ำปลานะ ระวังอย่าให้เค็มมากนะทำไปชิมไปนะ เราก็จะใส่ มะขามเปียกลงไปนะ ก็ใครชอบเปรี้ยว ก็ตามความชอบเลยนะ คนที่ชอบกินเปรี้ยวมาก ใครจะใส่ ผงปรุงรสหรือว่าใส่ ผงชูรสอะไรก็ ใส่ได้เลยนะ หลังจากนี้เราจะผัด จนแห้งเลยนะ เนี่ยเราผัด จนน้ำเริ่มแห้งแล้วนะ ก็จะผัดให้แห้งอีกนะผัดไปอีกสัก ก็เสร็จแล้วนะสำหรับน้ำพริก หมูตะไคร้ของเรานะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือแห้งแล้วนะก็ อย่าลืมนะทำกับข้าวต้องใส่ใจด้วยนะแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย